안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของเด็กๆ Gen 4 นะครับที่ในตอนนี้เนี่ยแฟนๆก็ต่างอึ้งกันไปเลย เมื่อมีข่าวคราวนะครับของ member ในวงเนี่ยออกจากวงไปก็ค่อนข้างหลายวงเลยทีเดียวนะครับแฟนๆบางส่วนเนี่ยก็ออกมาพูดคุยกันว่า Gen 4 เนี่ยเป็น gen ที่ค่อนข้างจะโหดมากๆดุดันมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแข่งขันกันเองก็ตาม ไม่ว่าในส่วนของบอยกรุ๊ปหรือว่าเกิร์ลกรุ๊ปนะครับการแข่งขันเนี่ยสูงมากๆ ในช่วงนี้เองเนี่ย K-pop ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรียกว่ามากแบบมากๆเลยนะครับทั่วโลกเนี่ยให้ความสนใจกับวงการ K-pop สุดๆ ดังนั้นเนี่ยก็เลยทำให้การแข่งขันของ K-pop เนี่ยสูงขึ้นไปด้วย เด็กๆ Gen 4 เนี่ยก็เลยต้องงัดไม้เด็ดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความสามารถที่มี รวมไปถึงการทำเพลงแล้วก็การแสดงบนเวทีต่างๆเนี่ยออกมากันแบบสุดฤทธิ์เลยนะครับ ในส่วนนี้เองก็คือกำไรของแฟนคลับที่เรานั้นเนี่ยจะได้ติดตามผลงานดีๆ ผลงานปังๆ แล้วก็ไอดอลที่มีคุณภาพ แต่ว่าในเรื่องการแข่งขันของการทำงานแล้วเนี่ยยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่โหดแล้วก็ดุไม่แพ้กันนะครับนั่นก็คือการออกจากวงของ member ในวงนั่นเอง เมื่อล่าสุดนี้นะครับ jinni member ของ nmixx เนี่ยได้มีการประกาศออกมาแบบกระทันหันมากๆเลย ว่าจะออกจากวงแล้วก็ออกจากค่ายด้วยนะครับทำเอาแฟนๆเนี่ยช็อกกันไปทั้งด้อมแฟนคลับเหล่าเอนเซอร์เนี่ยอึ้งกันมากๆ แล้วก็งงกันมากๆเลย เพราะไม่มีสัญญาณใดๆก่อนหน้านี้เลยว่า nmixx นะครับจะมีการปรับเปลี่ยน member หรือว่า jinni เนี่ยจะออกจากวง ดังนั้นเนี่ยก็เลยมีการพูดคุยกันในทวิตเตอร์นะครับว่าเด็กๆ Gen 4 เนี่ยดุเดือดแล้วก็ค่อนข้างโหดมากๆเลยทั้งในเรื่องของการทำงาน แล้วก็การปรับเปลี่ยน member ในวง ไม่ได้มีเพียงแค่ nmixx เท่านั้นนะครับที่ jinni เนี่ยตัดสินใจออกจากวงแบบกระทันหัน ก็ยังมีในส่วนของ kyuri นะครับที่ประกาศออกจาก fromis_9 ไปด้วย และก็ยังมีจีอันและก็ฮียอนนะครับจากไลซัมหรือว่าเด็กๆไร่ส้มนั่นเองที่ประกาศออกจากวงไป ซึ่งคิวบเนี่ยก็ออกมาประกาศก่อนหน้านี้ไม่นานด้วยนะครับทั้งๆที่วงเนี่ยกำลังจะเริ่มปรับตัวแล้วก็กำลังจะเริ่มไปได้ดีแล้ว แต่ว่าก็มีการประกาศออกจากวงของ 2 สมาชิกทำเอาแฟนคลับของไลซัมเนี่ยรู้สึกหงอยแล้วก็รู้สึกนอยไปเหมือนกันนะครับอยากให้เด็กๆทุกคนอยู่ด้วยกันแบบครบวงแบบนี้ แล้วก็ประสบความสำเร็จไปด้วยกันนั่นเอง ล่าสุดก็มีเหมือนกันนะครับกับ loona ที่ member สุดปังอย่าง chuu นะครับก็ตัดสินใจทางค่ายเนี่ยก็ประกาศยุติสัญญากับ chuu นะครับแล้วก็มีดราม่าเนี่ยตามมาต่างๆ มากมายเลยแฟนๆก็ออกมาปกป้อง chuu กันอย่างเต็มที่ รวมไปถึง member อีก 9 คนของ loona เนี่ยก็ประกาศนะครับว่าจะออกจากค่าย จะออกจากวงด้วยเหมือนกัน เนื่องจากว่าหมดศรัทธาในการทำงานขององค์กรนั่นเอง เรื่องของ loona เนี่ยก็เป็นที่ช็อกวงการอยู่เหมือนกันนะครับล่าสุดทางค่ายก็ประกาศ comeback มาด้วยทำแฟนๆเนี่ยงงกันไปเลยว่าสรุปแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงกันแน่ อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ช็อกไม่แพ้กันเลยนั่นก็คือ garam จาก le sserafim นะครับก็มีการถูกประกาศยุติสัญญาแล้วก็ออกจากวงไปเช่นเดียวกันทั้งๆที่มีเรื่องดราม่าต่างๆ มากมาย แล้วก็มีการพิสูจน์ออกมาแล้วว่า garam นั้นเนี่ยไม่ผิดนะครับ อันนี้แฟนๆก็รู้สึกไม่โอเค มากๆ แล้วก็อยากให้การัมเนี่ยกลับเข้ามาในวงหรือว่ากลับเข้ามาในวงการบันเทิงอีกครั้ง เมื่อพูดถึงการัมในเรื่องนี้แล้วเนี่ยก็คงจะต้องนึกถึง soojin นะครับ soojin จาก (G)I-DLE เองเนี่ยก็ถูกดราม่าแล้วก็ประกาศออกจากวงและออกจากค่ายไปเช่นเดียวกัน ทั้งๆที่มันไม่แฟร์เลยนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ทำผิดแต่ว่าถูกกล่าวหาสุดท้ายแล้วเนี่ยต้องออกจากวงแล้วก็ออกจากวงการไปมันไม่โอเคเลยแฟนคลับในทุกวันนี้ก็ยังคงคิดถึง soojin แล้วก็การัมนะครับที่โดนอะไรมาเหมือนๆกัน แล้วก็อยากให้ทั้งคู่เนี่ยกลับมาร่วมวง กลับมาร่วมวงการอีกครั้งหนึ่งในฝั่งของบอยกรุ๊ปนะครับเท่าที่เราเนี่ยจำได้ในช่วงที่มีการประกาศออกมาก่อนหน้านี้ไม่นานเนี่ยก็จะมีเยดัมแล้วก็ mashiho ด้วยนะครับจาก treasure นั่นเอง ที่ทางค่ายตัดสินใจออกมาประกาศนะครับหลังจากที่มีการพักกิจกรรมไป ไม่ว่าจะเป็นการเรียนต่อหรือว่าเรื่องปัญหาส่วนตัวเรื่องสุขภาพเองก็ตาม ล่าสุดเนี่ยทางค่ายก็ออกมาประกาศแล้วว่าเยดัมกับ mashiho จาก treasure ได้มีการออกจากวงนะครับประกาศยุติสัญญาแล้วก็ประกาศยุติเป็น member ของวง treasure ไปแล้วทำเอาแฟนคลับเนี่ยเสียดายมากๆเพราะว่าทั้งสองคนทั้ง mashiho แล้วก็เยดัมต่างเป็นศิลปินแล้วก็ต่างเป็นไอดอลร่วมวงที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นคนที่มากความสามารถมากๆแฟนๆก็อยากให้ treasure เนี่ยอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆนะครับแต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของทั้งตัวค่ายและก็ตัวเด็กๆเองสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับนะครับของทั้งเด็กๆ Gen 4ไม่ว่าจะเป็นวงไหนก็ตาม มีเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นหรือเปล่าเนี่ยมาร่วมแชร์กันได้นะครับแล้วก็มีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเด็กๆ Gen 4ที่มีการออกจากวงไป รู้สึกเสียดายกันหรือเปล่านะครับแล้วก็มีความคิดเห็นยังไงเนี่ยมาคอมเมนต์กันได้เลย แต่ที่แน่ๆต้องยืนยันเลยนะครับว่า Gen 4เนี่ยเขาสู้กันดุเดือดมากๆ มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันกันในตลาดของเพลงนะครับรวมไปถึงการออกจากวง ความกดดันต่างๆที่เกิดขึ้นและเรื่องราวต่างๆ ที่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปเนี่ยมันก็มีอะไรเพิ่มขึ้นมากมายจริงๆนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับทุกคน แต่เราขอทุกคนคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพนะครับเพราะว่าต้องเคารพการตัดสินใจของแต่ละคนที่ตัดสินใจไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง